เห็นดอกซากุระ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความงดงามในประเทศญี่ปุ่นแล้ว ทำให้นึกถึง พุทธพจน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ในพระธรรมบทเปรียบเทียบกับดอกไม้ ว่า วาจาสุภาษิต ย่อมไม่มีผล แก่ผู้ไม่ ปฏิบัติตาม เหมือนดอกไม้งามมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นฉะนั้น วาจาสุภาษิต ย่อมมีผลแก่ผู้ปฏิบัติตามได้ดี เหมือนดอกไม้งาม มีทั้งสีและมีกลิ่นหอมฉะนั้น ในพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเปรียบเทียบ คนที่ ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน ก็คือวาจาสุภาษิตหรือพุทธพจน์ วาจาสุภาษิตหรือพุทธพจน์นั้นจะไม่มีผลแก่ผู้ไม่ปฏิบัติตาม เหมือนกับ ดอกไม้ซึ่งงดงามมีสีสวย แต่ไม่มีกลิ่นหอม ตรงกันข้าม วาจาสุภาษิตหรือพุทธพจน์หรือธรรมะจะมีผล แก่คนที่ประพฤติปฏิบัติตามเท่านั้น เหมือนดอกไม้ ซึ่งมีความงดงาม และก็มีทั้งสีและมีกลิ่นหอมฉะนั้น เพราะฉะนั้นหลักตามหลักนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงผลจะเกิดได้แก่การประพฤติปฏิบัติ มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าคณกะ โมคคัลลานพราหมณ์ เคยทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า ในพุทธศาสนานั้น มีหลักคำสอนเป็นขั้นเป็นตอน หรือไม่ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงหลักคำสอนว่าในพุทธศาสนานั้นมีหลักคำสอนที่เป็น ขั้นเป็นตอน จาก ง่ายไปหายาก แล้วก็ทรงแสดงรายละเอียดให้คณะ กะโมคคัลลานพราหมณ์ ได้ฟัง เมื่อคณะกะโมคคัลลานพราหมณ์ได้ฟัง คำสอนที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้ว ก็ทูลถามว่า เมื่อหลักคำสอนมีเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ สาวกในพุทธศาสนานั้นเมื่อได้รับคำสอน บรรลุธรรมทั้งหมดหรือว่าบรรลุเป็นบางส่วน พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า มีบรรลุ เป็นเพียงส่วนน้อย ส่วนน้อยเท่านั้นที่ถึงพระนิพพาน ส่วนน้อยเท่านั้นที่ถึงธรรมะ พราหมณ์ก็เกิดความสงสัยว่า พระนิพพานก็มี ทางไปพระนิพพานก็มี คนบอกทางไปพระนิพพานก็มี เหตุไฉน คนพระสาวกจึงถึงพระนิพพานน้อย พระพุทธองค์จึงย้อนถาม พราหมณ์เป็นเชิงเปรียบเทียบว่า หากมีคนถามทางท่านไปเมืองราชคฤห์ ท่านบอก เส้นทาง อย่างถูกต้องว่าไปทางนั้นทางนี้อะไรต่างๆคนหนึ่งพอรับฟัง การชี้แจงบอกเส้นทางแล้วเดิน ไปทางตรงกันข้าม แต่อีกคนหนึ่งมาถามทิศทางไปเมืองราชคฤห์ท่านก็บอกเหมือนกันแต่คนนี้เดินไปตามคำชี้แนะที่ท่านบอก คนหนึ่ง ไม่ถึงเมืองราชคฤห์ อีกคนหนึ่งถึงเมืองราชคฤห์ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น พราหมณ์ก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์ เป็นเพียงแต่ผู้บอก จะทำอะไรได้ พระพุทธองค์จึงเปรียบเทียบว่าแม้พระองค์เองก็เช่นเดียวกัน พระองค์เป็นผู้บอกทาง แต่คนเดินทางนั้นเป็นเรื่องของพระสาวก เพราะฉะนั้น การจะเดินทางถึงพระนิพพานหรือไม่ถึงพระนิพพานนั้น พระองค์ก็เป็นเพียงแต่ผู้บอก มัคคัคขายีตถาคโตเราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก เพราะฉะนั้นธรรมะจะเกิดผลได้ ธรรมะจะมีผลได้นั้น ต้องอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ พระพุทธองค์จึงตรัสย้ำว่า ตุมเหหิกิจจังอาตปัง ความเพียรเธอทั้งหลายต้องทำเอง อักขาตาโรตถาคตา เราตถาคตทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น เพราะฉะนั้นธรรมะจะมีผลได้ย่อมอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ เราอยากได้ผลต้องประพฤติปฏิบัติธรรมะด้วยตัวของเราเองธรรมะจึงจะเกิดผลขอเจริญพร